โอเค อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คไลฟ์ก่อนนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า ดูได้หรือเปล่านะ ผมลอง อ่ะ สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ มีคนมาดูแล้วคนหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ตะกี้ผมปรับไมค์นิดหน่อยนะครับ อ่า วันนี้เราก็จะมาเล่นซามูไรแดนเดือดกันเช่นเคยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้แล้วนะครับ เราก็จะ เคลียร์เขตมองโกนะครับ แล้วเราก็จะทำ quest ของพระนักรบคนนี้นะครับ ผมอยากจะเคลียร์ map ตรงกลางพอดีเลยนะครับ อ่า อ่ะ มามาแล้ว เดี๋ยวผมขอเซตอะไรใน stream ดูแชทอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วฮะ ไป ไปกันเลยนะครับคุณผู้ชม ไปกันเลย อืม เนี่ย เคลียร์ค่ายก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ไปฆ่า เข้าไปทำภารกิจนะ ไปฆ่ามองโกที่ค่ายก่อน แล้วค่อยทำภารกิจช่วยพระนะครับ อ่า เจอระหว่างทางนะครับ ล่าเพื่อคุณเติ้ลเลยนะครับเนี่ย ถ้าคุณเติ้ลกำลังดูอยู่นะ ผมว่าคุณเติ้ลดูอยู่แน่ๆ เห็นผู้ชมขึ้นมาแบบนี้ ผมจำได้นะว่า Subscriber of the Year นะครับ อ่ะ เราไปกันต่อแล้ว อ่า โอเคนะครับ เราต้องหาทางข้ามแม่น้ำนะคุณผู้ชมนะ สำหรับ ทางนี้ผมว่าน่าจะไปได้นะครับ อ่า ดูแล้วน่าจะไปได้นะครับคุณผู้ชม อ่า ตอนนี้เราใกล้ถึงฐานมองโกลแล้วนะครับผม อ่า เอาไงดีครับเราจะบุกเข้าไปซึ่งๆหน้าไหมครับ หรือว่าเราจะ ใช้วิธีลอบเข้าไปนะ เอาเป็นว่าผมจะนึกก่อนนะครับว่าจะทำยังไง เฮ้ยเอาวะแต่ไหนๆก็ไหนๆเนี่ยดูท่าจะต้องซึ่งๆหน้าซะแล้วนะครับ นี่นะ เราส่งนักรบมานะครับ นี่ครับลอยตัวโจมตีมานะครับ นี่ฟันกลับครับ นี่สามตัวรวดนะครับกระบวนท่าไปจันหน้าขั้นปรับปรุง ตายรวดนะครับผู้กอง ตัวใหญ่แล้วก็คน ดาบนะครับตายหมด ไม่ขึ้นสายเร็วกว่าเรานะครับ มันขึ้นสายธนูเร็วกว่าเรา นี่อุ้ย ตัวปืนใหญ่นะครับ โอ้นักรบยักษ์นะครับ นักรบยักษ์นะครับกระบวนท่าจันทรานะครับเคย เตะครับการโจมตีแล้วฟันซ้ำนะครับ สามทีตายนะฮะ นี่ก็เป็นนักรบยักษ์เช่นกันนะฮะ แน่นอนว่าต้องใช้จันทรานะครับตัวใหญ่ นี่เรียบร้อยครับ เป้าหมายสำเร็จนะครับเคลียร์ได้อีกหนึ่งเขตนะครับ ได้เหล็กเก้าครับลูกธนูนะฮะ เก็บมา <coughs> ต่อไปเราแค่รูทของมีค่านะครับหวังว่าจะมีสมบัติมองโกอยู่นะครับ อยู่ในค่ายแห่งนี้ นะ มีเสบียงมีอะไรนะมี ของเก็บมาให้หมดนะครับจำเป็นต้องใช้ในการ อัปเกรดธนูอัปเกรดอะไรนะฮะ แต่ธนูตอนนี้ขึ้นสายค่อนข้างช้านะครับควรจะอัพอย่างยิ่งเลยนะครับคุณผู้ชม นี่จุดเริ่มต้นแห่งความทุกข์นะไปไปทำกันนะฮะ หลังจากที่เคลียร์ศัตรูเรียบร้อยแล้วไป นี่ดอกไม้เก็บไปด้วยนะครับของดี ตอนนี้ก็สายลมก็นำพา นำพาเราไปนะครับสู่ภารกิจของเรานะฮะ พูดคุยกับ โนริโอะนะฮะ วิ่งตามทาง ตามป่าไผ่นะครับ วัดคุชิ นี่นี่ครับวัดคุชิมาถึงแล้วนะครับ
櫛寺で争いだ。
เฮ้ยเกิดการสู้รบนะครับ
危ない。
ผมมองโกบุกกำลังบุกมาที่วัดนะครับ
ノリオ！
โหฟันพลาดนะครับ กัดเราได้ก่อน โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้พระกำลัง พระนักรบกำลังอยู่ในอันตรายนะครับ คนมองโกนี่บุกมานะครับ วนทางศิลานะครับเจอพลดาบนะครับ เคาน์เตอร์ฟันกัดครับนี่พลหอกนะครับเปลี่ยนท่า ตัวมาแทงซ้ำเอาตัวนี้ก่อนนะฮะ เอาวะ ตัวหัวหน้านะครับเอามันก่อน นี่เรียบร้อยครับตาย คน ยักษ์นะครับนักรบยักษ์นะฮะ แต่มันเผลออยู่นะยังไม่ต้องเบรกการ์ดแล้วฟันไปเลย พลธนูนะฮะทีเดียวตายเรียบร้อย ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เหลืออีกตัวเดียวมือหอกนะครับ โอ้กล้องมุมกล้องนะฮะ เนี่ยฟันกาดไปเรื่อยๆ เฮ้ย หลวงพี่จัดการให้แล้วนะ ฟันกระเด็น เราก็ฟันมันซ้ำนะฮะ
よくも寺を。
เรียบร้อยแล้วครับ เนรชานช่างบังอาจนัก
このありさまを見てください。
ดูซิพวกมันทำอะไรลงไป
尊ぶべき寺を血で汚すとは許しておけぬ。
วัด คุชิเดดะควร
連綿と続く知恵が眠っておる地に
เหมาะกับการสักการะบูชาไม่ใช่การนองเลือดที่นี่มีภูมิปัญญาที่สะสมมาหลายศตวรรษแต่พวกมองโกกลับจะเผาให้ราบ
火をつけようとするなど言語道断です。
なぜ襲われたのだ。
ควรไม่น่าจะโจมตีส่งเดช
ここは民の希望の地。
ที่นี่มอบความหวังแก่ผู้คน
大風が猛虎を洗い流すよう皆で住職と共に祈っておりました。
เจ้าว่าบอกให้นั่นชาวบ้านภาวนาให้พายุลูกใหญ่จะซัดเราผู้ลุกลานออกไปจากบ้านเมืองเรา
しかし今や
แต่ตอนนี้เจ้าอาวาสหายตัวไป
住職は消え、豊玉随一の宝、
และไอ้พวกป่าเถื่อนนี่ก็ปล้นชิงศักดิ์สิทธิ์
寺のご本尊まで奪われる始末。
สมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราซึ่งคือ พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
兄が生きていれば
ถ้าหลวงพี่ยังอยู่เราคงได้คืนมาแล้ว
僧たちが逃げ出すことなどなかったのに。
ก็จะมอบความหวังให้นักบวชก่อนจะ
兄君に代わり
หลบหนีไปหรือเปล่า
寺を救おう。
ฉะนั้นเราจะรำลึกพี่ชายของท่านในการฟื้นฟูวัด
ご本尊は猛虎に盗まれました。
พวกมองโกฉกไปจากอุโบสถและเจ้าอาวาสเก่าลี้ภัยไปพร้อมเหล่าอุบาสก
住職。近しい僧と避難を無事だといいのですが。
อาตมาหวังว่าจะมีที่พักพิง นี่จุดเริ่มต้นแห่งทุนนะปกป้องวัดนะ นี่ได้รับแต้มเทคนิคมาแล้วนะครับ
皆を手当てします。
อาตมาจะตามเหล่านักบวชไป
金寺を建てたご一族、足立家の
ผมต้องรอให้เขาไปถึง quest ก่อนนะเราถึงจะทำได้ แต่ระหว่างนี้เราไป มี quest อะไรน่าสนใจอีกไหม เรื่องราวของอะไรเนี่ย มาซาโกะนะครับ เดี๋ยวเราทำ quest ของ นี่นะฮะ มาซาโกะต่อเลยนะครับท่านหญิงมาซาโกะต่อ ไปเรา fast ไปที่ไหนได้บ้างอ่า fast ไปที่นี่ได้นะครับ โอเคนะเรามาถึงแล้วนะครับ มาถึงที่จุด fast travel แล้วนะครับ โอเค หัวขโมยนะภารกิจนี้ตามหามาสโกะที่กระท่อม โคชิมิสึนะฮะ ไปเรื่อยๆ เนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเป็นเขตแบบหมู่บ้านนะแถวนี้ เขาน่าจะอยู่ข้างในนะครับ กระท่อมข้างหน้าแน่นอนนะ
お力になれずかたじけのうございます。
ข้าต้องการหาข้อมูลไม่ใช่คำขอเข้ามา
百姓ならばあるいは。
ชาวไร่ชาวสวนจะมีข้อมูลนะอาจจะเป็นไปได้
酒井様、お見苦しいところを。
ท่านซาไกข้ากังวลเรื่องท่านหญิง
純真、今のは何だ？
人探しを頼まれたのですが、私ではお役に立てず。
案ずるでない。俺が話そう。
ไม่ต้องเกรงกลัวไปข้าจะพูดกับนางเองขอบคุณนะท่านซาไก
ありがとうございます。加えて村のこともお礼申し上げねば。
รวมถึงเมื่อที่ท่านจะกัดพวกมองโกออกไปจากไร่แห่งนี้ได้
これで立て直せます。
เราก็จะได้บูรณะซ่อมแซมสถานที่แห่งนี้แล้ว
民のために尽くしてくれ。では。
ผู้คนที่นี่เคราะห์ดีที่มีเจ้าคอยปกป้องอยู่ เนี่ยหัวขโมย อ่า เนี่ยเขาไปคุยกับท่านมาซาโกะนะครับ
え、橋の方に武装した者と一緒に。
เอ้ยเดี๋ยวเขาอยู่ไหนกันนะคุณผู้ชม ข้างบนเหรอ เดี๋ยวนะเขาเขาอยู่ไหนอะหาเขาไม่เจอวะ ไม่ได้อยู่ในบ้านหรอกเลย อ๋ออยู่ตรงนู้นนะฮะ ฟึบเปิดประตูออกไป พูดคุยนะครับ
尋ね人は見つかりますか？
ผู้ชานารู้หรือไม่ว่าท่านตามหาผู้ใด
形状に名があった
เป็นคนในบัญชี
盗人だ。
手を貸しましょう。
ขโมยผู้หนึ่งข้าจะช่วยตามหามันเอง
私に始末をつけさせろ。
ข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง
武装した者もおると聞きました。
ชานาบอกว่ามันไปพร้อมกับกลุ่มคนติดอาวุธ
浪人だろう。
พวกทหารรับจ้าง
だからこそです。
พวกโลนิน
確かに一人では手に合わぬ。
เพราะมันจะทำให้ยิ่งเรื่องยาก
力を借りよう。
จะเชื่อข้าได้แต่
なれど詮索はしてくれるな。
เจ้าต้องเก็บเป็นความลับ อ่าจัดไปนะครับ
承知しました。
浪人は村外れにある橋に向かったらしい。
เอามาของเรากำลังไปสะพาน
ついてこい。
ที่เลยจากท้องนาอยู่ทิศนี้ ไป ตามเข้าไปนะครับ ตามท่านมาซาโกะไปนะครับ
盗人とは何者ですか？
โจนี่เป็นใครกัน
あろうことか、襲われた我が館を漁り、
นางขโมยของจากคฤหาสน์ตระกูลอาดาจิและเฮจิโจจะเอามรดก
貴重品や家宝をまんまと盗み寄った女だ。そやつの名は舞、
เลอค่าข้าของส่วนตัว ที่หนักกว่าคือตัวมันเองนะเคยเป็นสาวใช้ของเราเมื่อสามปีก่อนข้ากับสามีเห็นกับตาว่านางลักขโมย
我が家のかつての侍女だ。三年前、盗みの現場を抑えられ、夫を怒らせてな。
เขาตั้งใจที่จะโบยนางแต่ข้าก็ช่วยนางเท่าที่จะทำได้
穏便に済ませたかったが、いとまを取らせた。
แต่นางจะก็จำเป็นต้องไป
処遇を悔やんでおいでか。
ดูเหมือนท่านคิดถึงงานเขาเป็นเพื่อนรักของข้า
あやつとは親しかった。裏切られ傷ついたのは私だ。
นายเมื่อข้าแต่การทรยศของนางเจ็บแสบกว่าสิ่งอื่นใด
いたぞ、
อ่า
舞だ。
เอ้ยมันอยู่นั่น
浪人もおります。
ผมนักรบรับจ้างนะหมวกฟาง
ひそやかに近づきましょう。
นี่ฮะเข้าไปซ่อนตัวที่พงหญ้านะครับ หวังว่าเขาจะ
何でも売ってやるから、
ไม่เห็นเรานะ ข้าใจทุกอย่างแล้วแหละแค่เราเวลาที่เหมาะ
今少し待っておくれ。
もう遅い。
สมสายไปแล้วเขาจะขายมรดกพวกนั้นเอง
主が直々に売るそうだ。さあ案内しろ。
พวกหมวกฟางนะครับ
金をやる。だから任せて。
金などないくせに。
เจ้ามีเงินซะที่ไหนล่ะ
櫛がある。
ข้าหวีเล่มนี้
金と真珠の飾りだよ。
อันเนี้ย
私が送ったものだ。
หวีเป็นทองคำแท้ครับน่าจะขายได้ราคาดี
なかなかいい値で売れそうだ。
よせ、主に殺される。
ไม่ได้เขาตัดหัวเราเนี่ยเพราะกันที่พาเราไปหาสมบัติเดี๋ยวนี้
ざれ言はいい。宝のありかに行くぞ。舞と話すのであれば浪人は処するべきです。
ไม่จำเป็นต้องให้พวกมันเหลือรอดแล้วเราเนี่ยแหละจะเป็นข้าพวกมัน
数を減らすほどに家宝を取り戻しやすくなるかと。
見つかるでないぞ。舞が傷ついてしまう。
อย่าให้ผู้ใดเห็นตัวเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเขาจะถูกทำร้าย อย่าคอยแอบตามไปนะครับ เป็นแบบ สายย่องเงียบนะครับ นี่นะ หลบไปตามพุ่มไม้อย่างเนียนนะไม่มีใครเห็นเรานะครับ
気を抜いておるな。
ผมมันกำลังมือลอยข้าจัดการเอง บ้าจะทำอะไรอ่ะ นี่นะ มีคนเหม่อลอยคนหนึ่งนะสับไปคนหนึ่งนะครับ กำจัดโรนินโดยที่ไม่ถูกพบเห็นนะ โอ้ยพวกมันมาที่เกวียนนะครับ สงสัยมันน่าจะไปเช็คเกวียนคนหนึ่งนะครับ เอาไงครับ โอเคไอ้นี่วิ่งไปนะครับแต่ไอ้นี่ยังอยู่นะครับฆ่าก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยครับตายไปหนึ่งนะครับ เด็ดหัวไปทีละคนนะครับคุณผู้ชม อ่าสวัสดีคุณ ซี แซด แซด ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าจริงๆชื่อคุณอ่านว่าอะไร ขออภัยด้วยนะครับถ้าอ่านผิดนะ แต่วันนี้แปลกมากนะครับที่คุณเติ้ลไม่มานะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเขามานะ นี่นะ เขาไปเผชิญหน้าเลยนะครับ ฆ่ามัน นี่ฮะพวกนักรบหมวกฟางนะ เนี่ยค่อยๆฟันนะครับค่อยๆฟัน ว่าพวกนี้ต้องเน้นเคาน์เตอร์นะครับ ต้องเน้นเคาน์เตอร์พวกนี้ผมว่าทำไม่ทัน พวกนี้นี่อุ๊ยโอ้มันจะใช้ท่าเหวี่ยงดาบนะครับ เนี่ยเขาเราต้องค่อยๆฟันหาจังหวะแล้วเข้าไปฟันนะฮะพวกโรนินนี่โหดนะครับ นี่ เคาน์เตอร์ทันนะครับฟันกลับนะครับ โอเค เรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่ง นี่นะ เฮ้ยมันใช้ท่านะครับ นี่หลบได้นะครับ โอ้มาอีกตัวนะครับ หลายตัวเลย ค่อยๆฟันไป โอ้แพรรี่ได้ครั้งเดียวนะครับพวกนี้ไวมาก เอานะครับใช้วิธีเบรกการ์ด หลบได้นะครับตัวนึงนี่ฟันได้สองที่ หาช่องต้องหาช่องโหว่นะฮะ นี่แตกอีกตัวนะครับ เรียบร้อยนะฮะตาย โอ้ฟันอีกทีเดียวตายแล้วครับใกล้ตายแล้ว นี่เบรกการนะครับฟันเออแพรรี่ครับ นี่แทง แทงจ้วงครับ แล้วก็สับนี่ เหลืออีกสองตัวนะครับ การในตัวเสื้อสีแดงก่อนนะ เหลืออีกตัวเดียวนะครับ สูสีมากนะฮะเรากับนักรบพวกนี้ เนี่ยใกล้ตายแล้วฟันอีกสองทีก็น่าจะตายแล้วนี่เรียบร้อยครับ แพรรี่กลับ อ่าพูดคุยกับหัวขโมยกันนะฮะ
ジン、マイと話をした。
จิน ข้าต้องคุยกับไม
お待ちしましょう。
ข้าอยู่นี่หากท่านต้องการสิ่งใด
あの人殺しどもに頼まれて
จะขโมยสมบัติประจำตระกูลไปแค่พวกฆาตกร
我が家宝を盗んだのか。なぜ私を裏切った。
เจ้าหักหลังข้าได้ยังไง
いいえ。
背を向けたのは
ใช่วันนี้ก็ไม่มีใครเลยนะ
あなたの方。
そなたを助けたのだ。
ข้าช่วยเจ้าไว้นะ
夫は死罪を望んでおった。
สามีข้าต้องการเฆี่ยนเจ้านะ
わからぬか。
เขารู้ความจริง
分かってはおりました。
ทางนั้นท่านก็น่าจะมากับข้า
よいか、私
ตอนข้าเป็น
は足立家の女なの。
ท่านหญิงแห่งตระกูลอาดาจิส่วนเจ้าก็เป็นแค่ขโมย
盗人とは共に行けぬ。
今でもあなたは。
ข้าก็ยังรักท่านอยู่
ならば誰の差し金か言ってくれ。
ท่านอย่างนั้นจงบอกมาซะว่าตอนนี้แกเป็นพวกใคร
家族の仇なのだ。
มันฆ่าล้างตระกูลข้า
殺されます。
แล้วมันจะฆ่าข้าดิถ้าข้าบอกอ่ะ
そなたに手出しはさせぬ。
ข้าไม่ยอมให้มันแตะเจ้าหรอกไม่ต้องห่วงบอกมันเลยเราจะปกป้องแกเอง
隠し場所へお連れします。
ข้าจะพาไปหาตระกูลของท่านเออ พาไปเราอาจจะ
お主の主は侍であるな。
เจอไอ้ตระกูลที่ฆ่าครอบครัวของ
その名は愚か、顔も知りません。
ท่านหญิงมาสโกะก็ได้นะ
あちらから文が届くのみなので、我らのことは知っております。
なぜだ。
わかりません。
นี่นะช่วงนี้พายุ
文にはあなたを深く慕う気持ちも、
เข้าเกาะญี่ปุ่นนะครับก็จะค่อนข้าง
その痛みもわきまえている。
มีลมมีอะไรสายลมอะไรอย่างนี้
一体。
舞と私は
เยอะนะครับ ช่วงยุคมองโกบุกเนี่ย
深く思い合っておる。
พายุเยอะนะครับ
主は宝が壊れていないかどうか
ถือว่าเลือกเลิกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ひどく案じておりました。
売るつもりでしょうか。
あれは一族にとってのゆかりの品。売ったところで金にはならん。
ならば元より売るつもりはなく、手元に置いておくためか。
แต่บรรยากาศสวยนะเอาจริงถ้าเป็นท้องฟ้าแบบไม่มีฝนตกเป็นสีฟ้านี่จะสวย
文での物言いもそうです。自分のものであるような。
足立家より
มากเลยนะแต่ผมยังยังไม่มี
他の家に渡ったことはない。
คุยเป่าเพลงที่แบบว่าเปลี่ยนสภาพอากาศ
生き残った者もおらぬはずだが。
あの茂みに隠してあります。
เออ มรดกตระกูลท่านอยู่ในพงหญ้า
ジン、取ってきてくれ。
ท่านหลบรอยข้าทีได้ไหม
別れの挨拶をした。
ข้าต้องการนะ
浪人ども
อ่าเนี่ยเก็บสมบัติที่ขโมยไป
あの家宝を守るためです。あなたが
เอาเก็บยังไงฮะ โอเค
返そうと思ったのです。どうしたらよいかわからず、血は手放せぬ。
นี่สมบัติประจำตระกูลนะครับเก็บแล้วมีเสบียงแถมให้เราด้วยนะครับ
この
คุยประจำตระกูลฮาราจิ คุณหรือไม้ไผ่ที่ท่านหญิงมาสโกะเคยใช้ฉลองการเปลี่ยนฤดูกาล อ๋อนี่ได้คุยเปลี่ยนอากาศมาหรือเปล่าเนี่ยเออ
礼を言う。
舞は。
すでに去ったぞ。
เอากลับบ้านแล้ว
ジン、
จิน
伝えておきたい。
ข้าต้องบอกเจ้า
実は
ข้าไม่ได้
皆まで話す義理はありません。
ทำไม่ต้องอธิบายข้าหรอก
私にとって夫がすべて。
ข้ารักสามีข้า
なれど舞のことも。
ข้าก็รักไม่เช่นกัน
分かっております。
ข้ารู้ว่าท่านก็ยังรักอยู่
この心に偽りはない。
และเราจะรักตลอดไป
奴らの主に慕われておる様子。
ผู้ติดตามล่าตัวอยู่ในใจท่าน
夫以外で夫婦になろうと思った者はおらぬ。
นอกจากเสียสามีข้ากับไม้แล้วข้าไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใครไม่มีผู้ใดมาเกี่ยวพัน
ただの一人もな。
やはり出任せ、
มาแต่งเรื่องขึ้นมาแทรกมา
話を合わせ舞を引き入れたのか。
เพื่อใช้ความรู้สึก สร้างความรู้สึกมาเพื่อใช้งานพวกเราก็ได้
一体誰がかようなことを。
ข้านึกไม่ออกเลยว่าใครจะทำเช่นนั้น
探しましょう。
เราต้องค้นกันต่อ
じきに見つかります。
ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องพบแน่นอน
豊玉でやらねばならぬことがある。お主にも来てほしい。
จริงๆที่บ้านผมก็ ช่วงนี้ก็ฟ้ามืดฝนตกบ่อยนะ บางทีไลฟ์ก็อาจจะขัดๆด้วยนะเพราะว่า เน็ต เอ เอส ในบริเวณพื้นที่ผมอะช่วงนี้แบบเจอฝนเจอพายุเยอะนะมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ค่าย เอ เอส Fiber อะแล้วมันมีวันหนึ่งที่ เหมือนกับว่าสายนำไฟไฟเบอร์อะแบบ โดนพายุแล้วแล้วเหมือนกับว่ามันขัดข้องนะเขาก็ทำให้ Wi-Fi นะใช้ไม่ได้ทั้งเขตที่ผมอยู่นะ เออเขาก็แจ้งมา ช่วงนี้มันก็นะหน้าฝน เอามีนกมีนกนะครับเราตามไปดีครับว่าจะพาไปเจออะไรดีๆหรือเปล่า โอ้แล้วว่าในบ้านนี้ต้องมีของอะไรแน่ๆ เชื่ออย่างนั้นนะ นี่นะหมวกนะครับ เจอหมวกนะครับเก็บตามทาง นี่เรื่องราวของพระนักรบนะครับแต่ว่า อันนี้มี quest ของท่านมาซาโกะอยู่ อืม เอาเป็นว่า เราจะทำ quest ไหนกันก่อนดีนะ จินุกิ เราทำตรงนี้แล้วกันนะฮะ quest หลักนะครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ยครอบครัวข้อความในเปลเปลวเพลิงนะครับป่ะ ค่ายน้ำขุ่น เอาไปทางย่างนก
お前ほどの馬はいない。
แต่นกตัวนั้นเป็นนกทองเรายิงมันตกไปได้ฮะเสียดายเป็นนกแบบเป็นนกที่แบบว่าหาของให้เรานะฮะ นกแห่งความโชคดีอะไรประมาณนั้น เรากินเขาไม่ได้เสียดาย อันนี้เป็นอะไรนี่เป็นค่ายใช่ไหม เนี่ยเราก็เดินทางยาวๆนะครับ จริงเราฟาสที่บ้านอิจิมะได้นะแต่ว่าไม่ทันแล้วไหนๆก็มาแล้วนะครับเราก็ต้องไปต่อ เจอนกสีเหลืองอีกแล้วนะครับ เออเสาข้างหน้านั่นมันต้องมีอะไรแน่ๆครับ เสาหลักเกียรติยศนะครับ ดูกันว่ามันมีอะไร เฮ้ย ลมหายใจอะไรนี่ เก็บมาครับน่าจะเป็นของสมบัติให้เก็บทั่วไปนะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์นะผมก็ไม่แน่ใจ นี่อ๋อเป็นสกินดาบนะครับเออเฮ้ยเท่ดีครับ อ๋อ ใช่อะม้าเกมนี้แบบสวยทุกตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่าให้เราเลือกไว้ตั้งแต่ต้นเกมเลย นี่ฮะได้สกินดาบค่อนข้างเท่ไปนะถือว่าโชคดีมากที่ บินมาเจอนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเราคงจะต้อง ข้ามสะพานนะ ม้าเราน่าจะว่ายน้ำไปไม่ได้ นี่ เก็บดาบ เนี่ยเป็นเมืองอุมกินะครับที่เราเพิ่งมาปลดปล่อย โอ้อีกสี่ร้อยเมตรครับในแมปดูไกลมากเลย อ่าสี่ร้อยเมตรนะแต่จริงๆขี่แป๊บเดียวก็ถึงนะ ขี่ไปเรื่อยๆนะ วังอุมกิตอนใต้ ทางนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าผมมาถูกทางไหมนะ มาไปเรื่อยๆนี่ที่ไหนเนี่ย ค่ายพวกมองโกหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ขี่ม้าฟันนะครับได้ถ้าเจอศัตรูระหว่างทาง มันทำได้นะครับแต่ว่าพลธนูศัตรูมันจะแม่นมากมันจะบังคับยิงเราตกมาเนี่ย แต่ว่าได้อยู่นะครับเอาจริงได้ถ้าเจอคนนะ ค้นหาหาดอุมกิ
นี่นะคงจะเป็นหาดที่นี่นะครับ ที่เราต้องค้นหา กับความในเปลวเพลิง อ๋อไปอีกใช่ไหมอ๋อไปอีกครับ ไม่ใช่ที่นี่นะ ต้องตรงเข้าไปอีก ข้างใน ผมไม่รู้ว่าผมหันไปถูกทิศป่ะเออนี่กันทางนี้ไหม แถวนี้ก็เป็นป่าทึบนะครับค่อนข้างวังเวงนะ เดินทางคนเดียวนี่น่าจะน่ากลัวนะครับเอาจริง นี่นะหาดอุมุกิ
かけろ、トラ。
ตามหาโจรสลัดโกโร่นะครับ
止まれ浪人。
หยุดนะ
何用で参った。
โรนิน
浪人ではない。
แจ้งธุระของเจ้ามา
酒井仁と申す。
ข้ามีนามว่าจินซาไกซามูไรอย่างนั้นเหรอ
侍ならば御前に会われよ。
ท่านหญิงซันโจต้องอยากพบแน่
産木谷の佐藤さだ。
นายเป็นผู้นำของ
さあ、
หาดอุมุกิ
こちらへ。
โปรดมากับข้าขอรับ
参りましょう。
ทางนี้เหรอครับท่านจำเป็นต้องคุยกับท่านหญิงก่อน
まず御前にご挨拶。
นี่จะเป็นเขตโจรสลัดนะครับ อยู่ตามหาด
酒井を浅はかだと笑う者もいた。